ฮะ ป๊าด ผัวมาอันดับหนึ่งใน TikTok แม่นอยู่ติ
เสียงปืนยิงเหินฟ้าเป็นสัญญาณว่าฮักเฮาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความชั่วที่เฮาได้ทำ รีสอร์ทจะลุกเป็น
สวัสดีครับ เจโชค สวรรณาพาเซินครับ มื้อนี้สิมาเว้าถึงแรงบันดาลใจในการเขียนกลอนลำที่มีชื่อว่าผัวมานะครับ ซึ่งผัวมาเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับแอป TikTok นะครับ ขอบคุณ FC ทั้งหลายที่เฮ็ดให้กระแสผัวมานะครับ ฉุดยอดวิวนะครับใน YouTube ขึ้นได้ 10 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับของวงการหมอลำบ้านเฮานะครับ วงการหมอลำอีสานบ้านเฮาครับ ซึ่งแอป TikTok ก็มีคนเล่นหลายนะครับ เฮ็ดให้เกิดเพลงผัวมานะครับ ก็เฮาก็สิเห็นคอมเมนต์ว่า เวลาเฮาไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube เฮาก็สิเห็นว่า ตามมาจาก TikTok จั่งซี้นะครับ มื้อนี้ผมสิมาเว้าแรงบันดาลใจนะครับ ในการเขียนเพลงนี้ขึ้นมาครับ หรือที่ไปที่มาเพลงนี้สู่ฟังครับ
แก้โตไปตี้ตอนแก้ผ้า เขาสิฆ่าเฮาถิ่มแม่นทั้งสอง
มื้อนั้นครับพี่น้องครับ เจโชคยังจำได้อยู่ว่าเจโชคได้ไปถ่าย MV ไปถ่าย MV อยู่จังหวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันแลงแล้วนะ มันค่ำ มันสิค่ำแล้ว ก็เลยหาที่พัก หาที่พักยามแลง พอได้นอนเซามีแฮงก่อนกับทีมงานนะครับ ก็บ่ได้เลือกนะครับ บ่ได้เลือกว่าสถานที่มันเป็นจั่งใด พอดีครับ เฮาได้เข้าไปพักในรีสอร์ทหม่องหนึ่งพี่น้อง ฟังดีๆเด้อ ไปพักในรีสอร์ทหม่องหนึ่ง ซึ่งเป็นรีสอร์ทแบบนี่นะ ม่านรูดนี่นะ ผู้ใดสายเลาะ สายหาเซินหม่องหั้นหม่องนี้ คือสิฮู้กันดีนะครับ ว่ารีสอร์ทเป็นแบบใดนะครับ พอแต่ไปฮอดครับ กะทีมงานก็ได้เข้าพักเรียบร้อย มื้อนั้นทีมงานไปหกเจ็ดคน พักอยู่สองห้อง ห้องละสามคนนะครับ พอแต่คืนหนึ่งผ่านไปครับ ตื่นฮอดยามมื้อเช้าพี่น้อง ตื่นฮอดยามมื้อเช้า ออกมาขยับขยายร่างกายนะครับ ออกมาออกกำลังกายว่าซั่น ยืดเส้นยืดสายยามมื้อเช้าว่าซั่น บ่ทันได้อาบน้ำดอกว่า เอาผ้าขนหนูคล้องคอย่างออกมานะครับ อยู่ระเบียงหน้ารีสอร์ทหม่องหั้นครับ หม่องทางหน้าน่ะ ส่วนที่เป็นโซนนั้นมันเป็นโซนแบบม่านรูด อีกโซนนี่บ้านพักเป็นหลัง บ้านพักเป็นหลัง เป็นหลังเดียว พอสิมองภาพออกเนาะ บัดนี้ ผมนั่งเล่นอยู่ครับ คราวหนึ่ง ก็สังเกตเห็นว่ามี สิเอิ้นว่าผู้บ่าวผู้สาวก็บ่แม่นเว้ย สิเอิ้นว่าจั่งใดเลยครับ เพราะว่าอันผู้มาหากันนั่น เพิ่นอายุน่าสิบ่ต่ำกว่า 50 นะพี่น้อง บ่ต่ำกว่า 50 ผมเลยตกใจครับ ผมก็เทิงอยากอายเบิ่งครับเทิงลี้อยู่หลักเสาครับเทิงลี้เบิ่ง ก็ลี้จอบเบิ่งครับ ขี่มอเตอร์ไซค์แบบห่างๆดอกมอเตอร์ไซค์นั่น ติดขี้ตมเนี่ยจักหน่อยมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้อติดขี้ตมน่าสิขึ้นมาจาก หลกกล้าใหม่ๆมาจอดอักนะครับเมียน มอเตอร์ไซค์ปั๊บหูดผ้าปั๊บ จูงแขนปั๊บนั่นเด้ จูงแขนเข้าไปในห้องปุ๊บ เหลียวเห็นบัดนี้ผู้จูงแขนบัดนี้ผู้จูงแขนเข้าไปเป็นผู้หญิงบัดนี้เป็นผู้หญิงนะผู้ชายนะมาหาผู้หญิงนะพ่อใหญ่นี่มาหาแม่ใหญ่นี่ มาหาจูงแขนกันเข้าไปปั๊บ เป็นเหตุการณ์ที่เบิ่งบ่ได้ครับเพราะว่าเขาปิดประตูครับผมเขาปิดประตูไว้มันเบิ่งบ่ได้ นั่นแหละครับเหตุการณ์ที่ บ่ได้เกี่ยวหยังกับเพลงผัวมาเลยครับบ่ได้เกี่ยวหยังครับเว้าสู่กันฟังซื่อๆครับ บ่ได้เกี่ยวหยังดอก เว้าสู่กันฟังซื่อๆแต่นะครับเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์นะครับแรงบันดาลใจในการเขียนเพลงผัวมาอีหลีครับนั่นก็คือเหตุการณ์อยู่ห้องอัด เด็กบ้านนอกอัดเสียงอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรครับ มื้อนั้นผมไปใส่ไก่เพลงใหม่ ในอัลบั้มโปรเจกต์หมอลายไทยหมอลำศิลป์นะครับซึ่งผลิตโดยบริษัทลายไทยเรคคอร์ดนะครับซึ่งก็มีเอกอนุชาราศีมีต้าตจวมีนัทลายไทยมีดุยเชียงรำมีคู่แฝดโอเอนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ แล้วก็ผู้สุดท้าย คือนอกนั้นมีเพลงเบิดแล้วผู้สุดท้ายที่ยังบ่ทันได้ มีเพลงเป็นของเจ้าของก็คือกุ้งสุภาพร ทุกคนใส่ไก่เรียบร้อยแล้ว ผมกับ อุกอังครับ คือได้รับโจทย์มาละจากนายห้างเพิ่นนายห้างหน่วยลายไทยได้รับโจทย์มาเรียบร้อยแล้วก็เลยมานั่งแบบอยู่ในห้องอัด มื้อหนึ่งก็ผ่านไปแล้ว สองมื้อ เริ่มค่ำลงค่ำลงแล้วบัดนี้ เทิงเล่นโทรศัพท์ไปเทิงหยิบ สมุดดินสอมาล้างนะเทิงเบิ่งเพลงไปจักเบิ่งเพลงตัวอย่างก่อนลำผู้นั้นผู้นี้แน่ก็ยังคิดบ่ออกครับมื้อนั้นยังคิดบ่ออกอยู่ พอดีครับระหว่างที่ผมเล่นโทรศัพท์อยู่บางหันนะ มันมีเสียงหนึ่งที่วิด นี่คือนั่งอยู่เทิงโต๊ะ โต๊ะคอมพิวเตอร์โต๊ะ สำหรับอัดเสียงนั่นละ มันมีเสียงหนึ่ง สอดแทรกเข้ามา สอดแทรกมาว่า มันเป็นน่าจะเป็นคลิปข่าวเนี่ยแหละครับซุมื้อเพิ่นเล่าข่าวเพิ่นใส่อารมณ์คักเด้ จังนั้นอย่างนี้อย่างนี้ครับนี่ก็ ให้กว่าบ่แม่นการอ่านข่าวครับเป็นการเล่าข่าวทุกมื้อนี้นะมันมีคำหนึ่งที่เกิดขึ้นมาครับ ได้ยิงปืนหนึ่งนัดเป็นการขู่คู่บ่าวสาวที่อยู่ในห้องในภายในรีสอร์ท ผมเฮ้ย ตำตึ้งในหัวใจเลยครับตำตึ้งในหัวใจเลย เฮ้ยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยวิทย์ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าวิทย์เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าวิทย์ถ่ายจะเข้าได้แล้ววิทย์ถ่ายจะเข้าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จังสี่เลยนะครับฟ้าวจับเอาสมุดดินสอครับ ออกจากนอกห้องเดี๋ยวถ่ายจะเข้าวิทย์ออกจากห้องอัดแล่นไปห่มบักบกหน้าห้องอัดห่มบักบกนี่สิอยู่หน้าห้องทางทิศตะวันออกห้องอัด ไปนั่งเขียนอยู่หั่นครับบ่เกิน1ชั่วโมงครับ กลับมาวิทย์เรียบร้อยบอกวิทย์โอ้เอาแท้บ่เอาแท้บ่หัวหน้าว่าซั่น แม่นเอาแท้ เอาแท้เลยนะครับ นั่นแหละครับคือแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น คำเดียว ประโยคเดียวแท้ๆครับเสียงปืนยิงขึ้นฟ้านี่ครับผม พยายามนำหาอยู่ครับว่าคลิปนั้นมันเกิดจากคลิปอิหยังนำหากับว่าพ่อครับฮอดซุมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าเทวดาเพิ่นอาจสิมาบอกก็ได้อาจผมสิอาจสิหูแว่วไปเองก็ได้แต่จำได้อยู่ว่าวิทย์กำลังเบิ่งคลิปข่าวเบิ่งหยังไล่เบิ่งใน Facebook อยู่นะครับตอนนั้นพอมือกุ้งมาใส่ก็มีการปรับแก้นิดนึงก็เรียบร้อยครับเป็นผลงานออกมาให้พี่น้องได้ฟังกันในโปรเจกต์ลายไทยหมอลำศิลป์ น่าสิมียอดวิวหลายที่สุดในโปรเจกต์นี้นะครับก็เกือบ10ล้านแล้วนะครับพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องชื่นชอบ หรือว่าก็ ส่วนหนึ่งนะครับก็ยังมีคอมเมนต์นะครับเข้าไปในช่อง YouTube ของลายไทยเรคคอร์ดว่าโอ้เป็นเพลงที่ไม่ได้ส่งเสริมนะครับศีลธรรมอันดีไม่ได้ส่งเสริมให้มีผัวเดียวเมียเดียวส่งเสริมให้คนมีกิ๊กมีกั๊กอย่างก็แล้วแต่ครับไปไล่เบิ้งเลยครับในคอมเมนต์แล้วนะครับซึ่งในนามผู้ผมที่เป็นโปรดิวเซอร์นะครับในส่วนที่มันผิดพลาดบ่ถูกต้องบ่เหมาะสมหม่องใดผมขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวและก็ยินดีสิปรับปรุงแก้ไขนะครับให้มันดีขึ้นต่อไปนะครับอย่างน้อยก็เป็นการอนุรักษ์เสียงล่ำนะครับเสียงที่เป็นกลอนล่ำถึงแม้ว่าสิบ่เป็นล่ำแบบสังวาสอีหลีที่พ่อแม่ บรรพบุรุษเพิ่นได้ล่ำเอาไว้นะครับลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นก็สิพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ มาคลิปนี้ส่งดาวมาให้เบิ่งให้แน่แชร์ให้นำนี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการผลิตคลิปต่อๆไปคลิปนี้ผัวมาไปฟังเลยครับม่วนกันครับ
ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วที่ได้มีดาวแจ่มแจ้งกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเฮามันยากอีหลี